สวัสดีครับ
สวัสดีครับ น้องเอครับวันนี้เราถือว่าได้รับเกียรติจากสองท่านนะครับ
ครับพี่โอครับ นั่งอยู่ข้างๆเราตอนนี้ครับ
ครับด้านข้างผมก็คือป้าอ้อยเจ้าของแปลงลำไย
อ๋อที่เรานั่งอยู่เนี่ยอ๋อครับผม
นะครับใช่ครับครับสวัสดีครับป้าอ้อยคร
สวัสดีครับป้าอ้อยครั
บ
บ
ครับ
ส่วนด้านซ้ายมือของผมนะครับเนี่ยคุณหน้าคุณตากันดี
ครับมารูปหล่อทีเดียว
อาจารย์ดนัยอังศุสิงห์ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับครับวันนี้ถือว่า เราจะมาเจาะลึกนะครับเรื่องการทำลำไยนอกฤดูนะครับสภาพเดิมเป็นยังไงลองให้ป้าอ้อยช่วยอธิบายให้ฟังนะครับ
สภาพปีที่ผ่านมานะคะผลผลิต ได้อยู่ประมาณ 30 ตันนะคะ
ผลผลิตก็คือ30ตันครับแล้วปัจจุบันล่ะครับ
ตอนนี้คาดการณ์ว่าไม่ต่ำ
คาดการณ์ว่าครับ
50 ตัน
โอ้โหน้องเอ
เกือบ2 เท่าตัวนะ
ก็ครับนะฮะ แล้วอย่างนี้เนี่ยอย่างราคาเนี่ยถ้าเทียบกับครั้งก่อนนี้ตอนนี้ราคาอยู่เท่าไหร่ครับป้าอ้อยครับ
ตอนนี้ที่แปลงนี้ที่เราเหมาไปอยู่ 47 บาท
47
ต่อกิโล
โอ้ครับแล้วเดิมเนี่ยอยู่ที่
45 ค่ะ
45 นี่ได้เพิ่มขึ้นมาโอ้
เดิมที่แล้ว ค่ะ
คือจุดที่ทำให้อาจารย์ดนัยสนใจที่จะเข้ามา
อืม
เอาความคิดเนี้ยเอาเรื่องวิธีการจัดการมาใช้กับสวนป้าอ้อยเนี่ยนะครับ
ครับ อืม
คือตรงไหน
คือประเด็นนะครับคือประเด็นหลักสำคัญตอนนี้ ลำไยเนี่ยระบบการผลิตมีปัญหามาก
ครับ
ทั้งในด้านการผลิตการตลาด
อืม
นะฮะคือว่าเราก็จะมาดูจากแปลงที่ไม่ประสบความสำเร็จ แล้วลองเอาระบบเข้ามาพัฒนา
อ๋อ ครับ
นะฮะโดยบริษัทเจียไต๋เนี่ยเป็นผู้สนับสนุนปัจจัยในเรื่องของงานวิจัยทั้งหมด
อืมครับอาจารย์
นี่คือที่มานะครับเราก็ปรับระบบจนกระทั่งเรา
อ๋อ
มีคำตอบว่า ลำไยเราสามารถจะควบคุมได้ทั้งหมดทั้งในด้านของ
อืม
คุณภาพ
ครับ
นะฮะปริมาณผลผลิต
อืม
วันเวลาการเก็บเกี่ยว
อืม
แล้วก็การราคาหรือการตลาด
ครับ
นี่
อืม
คือตัวหลัก
ครับ
ของสวนแปลงนี้
มีการจัดการอย่างไรอาจารย์ที่ใช้ได้ผลผลิตขนาดแบบนี้ครับ
คือ
ครับ
ถ้าเราจะสรุปง่ายๆนะครับว่าเราก็ต้องมาจากพื้นฐานความสมบูรณ์
ครับ อืม
ของต้น
อืม
เป็นลำดับที่หนึ่ง
ครับผม
นะ และต่อมาก็คือเราต้องสามารถควบคุมการตลาด
อืม
ให้ได้ภายในเวลาที่ตลาดกำหนดเพราะว่า
อืมอืม
ลำไยเราเนี่ยผลิตเพื่อส่งออกถูกไหมฮะอย่างชุด
ใช่
อ๋อ
ที่เราจะเก็บนี่เขาเรียกว่าชุดเทศกาลเชงเม้ง
อ๋อครับ
นะฮะซึ่งนั่นหมายความว่าราคาจะสูงสุดเราต้องควบคุมวันเวลาเก็บเกี่ยวให้ได้
อืม ครับ
ครับ
แล้วเราก็ต้องควบคุมในเรื่องของคุณภาพ
อืม อืม
ความสะอาดขนาดลูก
ครับ
สีผิว
ครับ
รสชาติความหอม
อืม
โอ้โห
โอ้โหนี่หลายอย่างนะน้องเอนะ
นี่ต้องวางแผนกันอย่างดีนะ
ต้องเป็นระบบอะนะ
ต้องวางแผนค่ะ
แต่
ครับ
ใช่ค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยก็คือมาจากการบริหารจัดการที่ดีต่อเนื่อง
ครับ
อ๋อครับโอ้นี่ก็คือเป็นภาพรวมที่ถือว่าครบทั้งระบบเลย
ครับ
นะครับอย่างอาจารย์บอกต้องให้ตรงช่วงด้วย
ถูกต้อง
นะครับถ้าเลยจากนั้นก็ไม่ได้นะครับนะฮะ
ครับ คือ ของอาจารย์คือไม่ได้ดูเรื่องผลิตอย่างเดียวดูเรื่องตลาดด้วย
ครับ ครับ
ช่วงไหนที่จะเหมาะที่สุดนะราคาที่จะได้ดีที่สุด
อืม ครับ
ครับผม
อือฮึครับแล้วอย่างนี้ ในส่วนของต้นทุนการผลิตนะฮะทั้งสองท่านเลยว่ามันเป็นยังไงบ้างหลังจากที่เข้ามาดูแลแล้วนะครับ
ต้นทุนการผลิต น้อยลงค่ะ
ต้นทุนการผลิตน้อยลง
ใช่ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
อืม
เราจะเหมือนใช้ยาคงที่ไปตัวนั้นตัวนั้นไปเลย
อ๋อ
อ๋อ
รู้เลยว่าช่วง ตอนนี้นะเราควรจะใช้อะไรอะไรค่ะ
คือ
ไม่ต้องใช้ซ้ำซ้อน
ครับ ไอ้คือประเด็นที่ป้าอ้อยบอกลดต้นทุนเนี่ยก็คือรู้ปัญหาที่แท้จริงแล้วก็แก้ให้มันตรงจุด
ต้นทุนนี่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับโอ้สุดยอดมากเลยครับนะฮะจากนี้อยากให้อาจารย์ดนัยเนี่ยนะฮะฝากบอกเกษตรกรเรื่องการดูแลรักษาลำไยหรือการปลูกช่วงนี้เป็นข้อคิดสักนิดหนึ่งนะครับอาจารย์
คือยังจะฝากนะครับว่าลำไยก็ยังเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญ
ครับ
และก็ยังสามารถก่อให้เกิดรายได้อย่างมั่นคง
อืม
เพียงแต่ว่า ตัวพี่น้องชาวเกษตรกรผู้ปลูกลำไยเนี่ยต้องทำความเข้าใจนะครับว่าระบบการผลิต
อืม
กับการตลาดเนี่ยมันต้องสัมพันธ์กัน
ครับอืม
แล้วก็ฝากว่าอย่างแปลงนี้เนี่ยทุกอย่างเราทำเป็นระบบ
ครับ
ก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าวันนี้เนี่ยเราก็สามารถยืนหยัดอยู่ในตลาดที่มั่นคงได้
อืม โอ้ถือว่า
คือสรุปคือถ้าเกิดเรามีการจัดการสวนที่ดีนะครับมีระบบที่ดี
ครับ อืม ครับ
วางแผนที่ดี
ครับการวางแผนตลาดที่ดี
ครับ
ครับ
นะครับก็จะประสบความสำเร็จได้ไม่ยาก
ก็วันนี้น้องเอถือว่าได้ข้อคิด
ครับ ครับ
สำหรับท่านผู้ชมนะครับชาวสวนลำไยนะครับที่ทำอยู่ก็นำเอาหลักการแนวคิดอย่างนี้ไปปรับใช้ได้นะครับก็จะได้ เลือกผลผลิตที่ดีกับ แปลงของท่านวันนี้ขอบคุณครับอาจารย์ดนัยขอบคุณป้าอ้อยครับครับน้องเอครับสำหรับวันนี้รายการโอ้เอ้เฮฮา
ครับ ครับผม
นะถึงช่วงสุดท้ายละ
ครับผม
ว่าไวจริงๆนะ ก็งวดหน้า
ครับผม
จะพาไปชมสวนหรือพาไปไหน
ครับผมคอยติดตามชม
นะ ติดตามกันครับท่านผู้ชมครับ
ครับ สำหรับวันนี้
วันนี้ เรากล่าวคำว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ